ใส่ใจสุขภาพ เปล่งประกายความสดใส สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเฟซจ๋านะคะ
ก็คือเฟซเนี่ยคือคำนำหน้า ส่วนจ๋านี่คือชื่อ
จากช่อง Haas Active กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม กดเดี๋ยวนี้เลย ไปดูกันว่าหนึ่งวันทำอะไรบ้าง นี่นะ เดี๋ยวเราจะหนีบผมกันค่ะ เห็นไหมมันโผล่ขึ้นมานิดนึงก็ หนีบงุ้มลงมาฮึบโอเค
แล้วเราก็เก็บขึ้นไป เราเก็บขึ้นไปให้หมดเลยก็ได้ แล้วเราค่อยดึงลงมาอีกรอบ นี่นะคะตึ้ง แล้วก็ มัดสามทบไปเลย แล้วก็ดึงลงมา ใส่หมวกแล้วแต่วันนี้คิดว่าจะแอบ จะแอบทาแก้ม ได้ไหมเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
แต่กันแดดก็คือไม่ได้ทานะ ทำแผลเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดในการไปหมอ เพราะว่า เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความคิดเยอะนะคะ ปัญหาก็คือสิ่งนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหมคือ
มันเครียดว่าวันนี้เราแต่งตัวแบบนี้เราจะฉีดน้ำหอมกลิ่นไหนนะคะ
คิดมาแล้วว่าเราจะใช้สิ่งนี้นะคะ เพราะว่ามันพกพาได้ง่าย สะดวก แล้วก็เติมระหว่างวันได้ แต่ส่วนมากไม่ค่อยเติมเพราะว่ามันติดทนมากอะเนี่ย ปกติฉีดน้ำหอมไปมอยังไงอ่าขั้นตอนแรกฉีดตรงนี้ แล้วก็ฉีดหลังหู ฉีดข้างหน้า ฉีดข้างหน้าแล้วก็ฉีดข้างใน บางวันก็อาจจะมีฉีดตรงนี้ วิธีการใส่แมสสำหรับเราตอนนี้ก็คือ ด้านนี้จะเป็นด้านเหล็กเราจะพับลง ก็เอาด้านเชือกอะอยู่ข้างใน แล้วก็เอาด้านเนี้ยอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ใส่แมสเลย
ตอนนี้กำลังเดินไปมอนะคะ จะใช้เวลาระยะเวลาประมาณ ห้า นาทีถ้าเดินเร็วแต่ว่า ถ้าเดินช้าก็จะ เจ็ดถึงแปด นาที
วันนี้จะพาไปเดินหาซื้อของในตลาดกันนะคะ
กุ้ยช่ายครับ ราดเลยครับ
มาจบที่ค่าโรงอาหารนะคะ วิทบาร์นะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนกันอยู่นะคะ
ช่วงหนึ่งเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเราอยากจะพูดถึงเรื่องเก่าๆในอดีต
อันนี้นะคะเรียน นี่กล้วยหอมนะคะ
อย่างเช่นบางทีมันผ่านมาเป็น
ซูม
หลายวันละอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราคุยกับเพื่อนในไลน์ฮะ
ใบชาใบหม่อนกล้วยหอมอร่อยมากค่ะ
คุยกันมาหลายเรื่องแล้ว อยากจะกลับพูดถึงเรื่องเก่าๆก็ไปกดปุ่มที่ชื่อ reply นะครับในไลน์หรือตอบกลับนั่นเองนะครับ
ถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อย นี่เดี๋ยวดูออเดอร์วันนี้ นี่ออเดอร์เพื่อไม่ให้กล้วยหอมแตกนะคะแม่ค้ายอมแบกกล่องมาเท่านี้เลย
และมีปุ่มที่ต้องใช้บ่อยๆก็คือปุ่มที่ชื่อเริ่มแชทใหม่ นะครับ ปุ่มเริ่มแชทใหม่ก็จะคล้ายๆเรายังสามารถกดปุ่ม reply เพื่อไปอ้างอิงถึงข้อความเก่าๆในอดีต
เลิกเรียนแล้วนะคะแล้ว
จะไปซื้อกระดาษมาทำบูธกัน
ซื้อกระดานแข่งแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไป ไปไหนต่อ ไปเปลี่ยนผ้าเบรกกันต่อค่ะ อันนี้ก็คือกำลังมาเปลี่ยนผ้าเบรกอยู่นะคะนี่ ตอนนี้เราได้ข้อสรุปไปแล้วนะคะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินริมนนท์หมูกระทะกัน
ตอนนี้ตัวเราอยู่ห้วยขวางใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราจะพาขี่รถไปนนทบุรีเพื่อไปกินร้านหมูกระทะร้านนี้ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
ราคาหมูกระทะจริงๆแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบวกกับเครื่องดื่ม refill สามสิบเก้าบาทนะคะ นี่คือเรามีแนวร่วม <laughs> แนวร่วมนะคะจะไปกินริมนนท์หมูกระทะกัน บรรยากาศร้านนี่บรรยากาศร้านเห็นปะ ฟิล ฟิเวอร์ อันนั้นคือโซนผักดูน้ำน้ำ refill สามสิบเก้าบาทที่ให้เป็นขวดอย่างนี้ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ สภาพเหมือนศพมากสะบักสะบอม
เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเจอกันแบบแต่งหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าแต่งหน้าได้แล้ว
อันนี้จะซื้อกระดาษแข็งมานะคะสองแผ่น งั้นเดี๋ยวเราจะวาดรูป เทพราก่อนก็คือเป็นหัวนก จบคลิปไปแบบนี้กันเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่าไปนอนได้สักทีร่างกายควรพักผ่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเจอกันแบบแต่งหน้าแล้วนะคะ บ๊ายบาย